ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง เลี้ยงฉลอง วันปีใหม่ วันนี้เป็นวันปีใหม่แล้ว เราต้องจัดงานหน่อยนะพ่อ ปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน ดีไหม ลูกๆว่ายังไงจ๊ะ สมควรจะจัดหรือเปล่า ดีเลยค่ะแม่ หนูอยากมีงานปีใหม่ ดีที่สุด พ่อคะ
พ่อก็ว่าดีนะ ถ้าอย่างนั้น ทุกคน ลุย เดี๋ยวเราจะไปจัดงานปีใหม่กัน
ดีใจจังเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพิเศษนิดนึง เราต้องมีธีมนะคะ ขอเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆนะคะแม่ ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบไปเลยจ้ะ ไปสิจ๊ะ ไปเร็ว น้ำส้ม เราจะต้องไปซื้อของ อย่าให้แม่รอนานนะ พ่อก็อย่าลืมจัดบ้านให้สวยๆด้วยล่ะ เราจะมีงานปีใหม่แล้วเนี่ย หลายปีแล้วนะ ที่ไม่ได้จัดเลย อย่างน้อย หมูกระทะ ชาบู ก็ยังดีนะ เพราะมันเป็นวันปีใหม่ เราต้องฉลอง
น้ำส้ม เดี๋ยวเราไปกับแม่ น้ำซุป ตามพ่อมา ต้องมาช่วยพ่อจัดงานนะ อย่าช้าล่ะ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน ด่วน เฮ้ย เห็นลูกๆมีความสุข เห็นเมียดีใจ ก็รู้สึกดีไปด้วยนะเนี่ย ถึงมันจะเป็นแค่วันปีใหม่ก็เถอะ เราก็ต้องให้ความสำคัญนิดนึง อ้าว น้ำส้ม แม่รออยู่ ไม่รีบไปอีกเหรอ พ่อจัดการคนเดียวได้น่า ตรงนู้นเดี๋ยวพ่อจะติดไฟ แล้วพ่อก็จะ เอ่อ เออ ช่างมันเถอะความลับ ไปเร็วๆ และอย่าลืมซื้อชุดมาด้วยนะ เข้าใจไหม เราจะเป็นธีมนางฟ้ากันไม่ใช่เหรอ พ่อก็จะได้เป็นเทวดา
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูมานะคะ หืม เกือบชนไปแล้ว แม่คะรอด้วยค่ะ แม่คะ เราจะแต่งตัวเป็นนางฟ้า มีแค่สี่คนเหรอคะแม่ ก็เราอยากจะแต่งไม่ใช่เหรอ หืม แต่งก็แต่งสิ น่ารักจะตาย ตอนนี้เป็นโควิด ชวนใครมาไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดกันเอง พ่อ แม่ ลูก อืม ไป เดี๋ยวเราต้องซื้อผัก แล้วก็ซื้อ เอ่อ อะไรดีมั่งอะ เป็นน้ำอัดลมไหมลูก อุ๊ย ไม่ดี เดี๋ยวฟันผุ ขอนะคะแม่ วันเดียวเอง เลี้ยงฉลองนะคะ ขอมีน้ำอัดลมนิดนึงนะคะแม่ เดี๋ยวยังไง หนูจะแปรงฟันแน่นอนค่ะ สัญญานะคะ อืม ถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะ วันเดียวนะ เพราะหนูต้องกินนม แล้วก็ กินของที่มีประโยชน์ ไป เดี๋ยวแม่ว่าจะซื้อหมูสไลด์ ผัก แล้วก็ขนมเค้กไหมลูก จะได้เลี้ยงฉลอง เป็นวันปีใหม่ ก็ดีนะคะแม่ มีผลไม้ด้วยนะคะ แอปเปิ้ล แตงโม สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ก็ดีนะคะแม่ น้ำส้มดีใจจังเลยค่ะแม่ ไปเถอะจ้ะ พ่อกับน้ำซุปรอแล้ว
น้ำซุป พ่อแต่งจะเสร็จแล้วนะเนี่ย ไม่เห็นมาช่วยพ่อเลย ขอโทษทีครับพ่อ ผมกำลังเล่นเกมอยู่ แต่เสร็จแล้วครับ ไหนอะไหนพ่อบอกทำเสร็จแล้วไงโกหกกันชัดๆนี่นา หลับตาสิ พ่อทำเสร็จแล้วจริงๆนะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ยังไม่ถึงสามมาแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะ
โอ้โห พ่อขี้โม้ชะมัดเลย ทำได้ไงเนี่ยพ่อ สอนหน่อยสิ ทำแบบตะกี้ได้ยังไง พ่อเป็นมายากลหรือเปล่าเนี่ย
ความลับจ้ะลูก ว่าแต่ของขวัญล่ะ ซื้อมาหรือยังหึเราต้องจับฉลากกันเองในครอบครัว งบยี่สิบบาท
ซื้อแล้วครับพ่อ พ่อครับ เอาเปียโนออกไปเล่นข้างนอกได้ไหมอะ ผมอยากจะโชว์ การเล่นเปียโนขั้นเทพของผมนะครับพ่อ รับรอง พ่อจะต้องเคลิบเคลิ้มแน่นอน
พ่อว่าเอาไว้ในนี้ดีแล้ว พ่อขี้เกียจแบก มันหนัก เฮ้ย แม่ยังไม่กลับมาอีกเหรอเนี่ย จะเริ่มหิวแล้วนะ
สนุกจังเลยค่ะแม่ ซื้อของมาเต็มเลย หนูก็มีของขวัญเหมือนกันนะคะแม่ ว่าแต่ถ้ายังไง เอ๊ะ นั่นพ่อเขาทำอะไรอยู่นะคะน่ะ เล่นเปียโนเหรอ พี่ชายเก่งจัง แต่ว่า เดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าสวยหรือเปล่า ไปก่อนนะคะ ลูกบ้านนี้นี่ ขี้เห่อกันทุกคนเลยนะ แม่ก็ต้อง เอ่อ ล้างผัก ล้างหมู ล้างทุกอย่างให้สะอาด จะได้สุขภาพดี แตงโมซื้อมาตั้งห้าลูกแน่ นั่นน่ะสิ ซื้อมาทำไมนะ
โน่น แม่เขามาแล้ว เล่นอีกเพลงเดียวพอนะ เราจะต้องไปเตรียมตัวกัน
และแล้วทุกคนก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตา ในชุดนางฟ้า เทวดาสุดหล่อ และนี่ก็คือชุดแฟรี่ ที่น้ำส้มเลือกเป็นพิเศษ น่ารักใช่ไหมคะ พ่อ แม่ น้ำส้มเลือกเองเลยนะคะ ชุดแบบเนี้ย เราจะได้เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆกัน ปีหน้า ไม่รู้นะคะ เราจะได้ใส่ชุดอะไรกัน ขอให้ครอบครัวของเรามีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ใช่ใช่สนุกดีนะเนี่ย เฮ้ยแต่ก็เสียใจที่ไม่มีคนมาร่วมงาน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างเงี้ยผมก็ว่าดี พ่อกับแม่ว่ายังไงบ้างครับ โอ้โห มีพลุด้วยเหรอเนี่ย ก็ใช่น่ะสิ พ่ออุตส่าห์ซื้อมาเลยนะ ตอนแรกว่าจะไม่จัดงาน แต่พ่อก็แอบเซอร์ไพรส์ไปอย่างนั้นแหละ ยังไง พ่อก็ต้องจัดอยู่ดี เพื่อลูก และเมียของเรา เป็นไงคุณ อร่อยไหม
ถ้าอย่างนั้นเรามาเต้นฉลองปีใหม่กันนะคะ ไปค่ะ พ่อแม่ พี่น้ำซุป และนี่ก็คือ วันปีใหม่ของครอบครัวน้ำส้มกับน้ำซุปนะคะ และครอบครัวน้องๆล่ะคะ ปีใหม่ทำอะไรกินกันเอ่ย บ้านพี่ปอก็ทำซุกี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ และบ้านน้องๆล่ะคะทำเมนูอะไรกัน พี่ปอว่าอันดับหนึ่งต้องเป็นหมูกระทะแน่นอน อืม ใช่ไหมอะไหนลองพิมพ์ซิว่าบ้านใครทำหมูกระทะบ้าง หรือว่าทำอย่างอื่น แค่นี้นะคะ ปีใหม่เล็กๆของครอบครัวพวกเราก็มีความสุขแล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นคลิปแรกของปีเลยค่ะ ร่วมฉลองวันปีใหม่กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ